สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำอะไรนะ กะเพราเครื่องในไก่ ซื้อเครื่องในไก่มา จะมาทำแบบหอมๆ เผ็ดๆ เครื่องในไก่นะคะ เราซื้อแล้วนะคะ เราต้องมาหั่นล้างทำความสะอาดนะ ส่วนหัวใจเนี่ยให้เพื่อนๆผ่าครึ่งนะ ข้างในเนี่ยเห็นไหม มันจะมีเศษคราบเลือดคราบอะไรเนี่ย เวลาล้างต้องล้างให้หมดนะคะ เพราะว่าเวลานั้นๆน่ะ ไปผัดแล้วมันทำให้ คาวได้ แล้วพวกเศษพวกเนี้ยเราจะเอาออกทั้งหมดเลยนะคะ เราก็จะหั่นเนี่ย พวกพังพงพังผืดเนี่ย เราต้องเอาออกให้หมดนะคะ ตับหั่นชิ้น พอดีคำ มานี่ เดี๋ยวเราก็จะหั่นกันไป บางทีไอ้เศษดำๆคราบเลือดคราบอะไรมันค้างมันจะมีอยู่ในตับนะเนี่ย เดี๋ยวเราหั่นกันก่อนนะคะ เราก็ล้างจนสะอาดนะคะ ล้างน้ำล้างเกลือหลายๆรอบนะคะ เดี๋ยวพักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาหั่น พริกหยวกกัน เพราะเวลาผัดเออ ให้ใส่แบบมี texture แบบเคี้ยวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หั่นไป ทุกอย่างแล้วเราจะมาตั้งกระทะกันนะคะ เห็นไหมว่าเราจะไม่ตำพริกกับกระเทียมนะ เราจะมีเคล็ดลับเพิ่มความหอมให้กับ เอ่อ ผัดกะเพราเครื่องในไก่ของเรานะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆใส่น้ำมันลงไปก่อน ใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันลงไปแล้วนะคะ ใส่เครื่องในค่ะ ซิลิโคนอันนี้เป็นซิลิโคนที่ โดนความร้อนได้นะคะ คือทำกับข้าวได้อะแต่ไม่ได้สัมผัสไฟโดยตรงนะ เราก็จะผัดค่ะ ช่วงนี้จะจะเหมือนจะลวนเครื่องในไก่ก่อน ให้เขาสุกระดับหนึ่งก่อน พอเริ่มสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไปนิดนึง ไม่ต้องกลัวน้ำมันจะนองนะคะ เดี๋ยวพอกว่าเครื่องใน คือตับเนี่ยเขาจะสุกไอ้นี่นิดนึงนะ สุกยากนิดนึง เดี๋ยวน้ำมันจะพอดีกัน อ่ะ พอเอ่อเครื่องในไก่เราสุกนะคะ เราจะใส่พริกหยวกลงไป แล้วก็เคล็ดลับพริกกะเพราของเรานะคะ ที่จะเพิ่มความหอมและเผ็ดร้อนนะคะ เราจะใช้เป็นพริกแห้งนะคะ พริกแห้งอันเนี้ยเราจะไปคั่วก่อนนะ ไปคั่วแล้วก็มาตำหยาบ นี่ แล้วกระเทียมเราจะใช้เป็นกระเทียมเจียว แล้วก็ปรุงรสตามปกติเลย เพื่อนๆลองเอาสูตรนี้ไปทำดูนะคะ แล้วจะพบว่ารสชาติกะเพรามันแตกต่าง เราก็ปรุงรสชาติ เราใส่โซเดียมนะ เราก็ปรุงไปเลย ใครรักสุขภาพก็ปรุงเบาๆหน่อย แล้วก็ผัดไป นะ แล้วเราจะเติม แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำเล็กน้อยเพื่อความน่าทานนะคะ มาขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่ใบกะเพราลงไป แล้วก็ผัดให้เข้ากัน เนี่ย หอมมาก หอมพริกขั่ว เพราะว่าพริกเราเอาไปคั่วไว้ก่อนแล้ว แล้วก็เทียมเป็นกระเทียมเจียว ข้าวสวยร้อนๆ ไข่ดาวสักฟองหนึ่ง จบเลย สำหรับสายที่ชอบ ทานกะเพราเครื่องในไก่นะคะ อ่ะ ผัดไปผัดมาไก่ยังไม่ตายกระเด็นลงไปแล้ว เนี่ยเห็นไหม สีสันน่ากิน แถมหอมมากๆ เมื่อไหร่โทรศัพท์จะส่งกลิ่นได้ไม่รู้เนอะ ไฟในครัวมันจะ มืดๆหน่อยนะคะ ไม่ค่อยสว่าง ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหาไฟมาเสริมอะไรดี เดี๋ยวขอไปดูก่อน เนี่ยแค่นี้เอง กะเพราไก่ง่ายๆ งบ งบไม่ถึงห้าสิบบาท จานนี้นะ ไม่ถึงห้าสิบบาท เนี่ย ไป เดี๋ยวเราไปจัดจานกันนะคะ เสร็จแล้วจ้ากะเพราเครื่องในไก่พริกแห้งฉบับ ของบ้านเรานะคะ หอมๆเลยค่ะ รสชาติจัดจ้านนะคะ เผ็ดร้อนด้วยพริกขั่วของเรานะคะ ที่สำคัญเครื่องในไม่คาวนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ